ขอเชิญพบกับผู้เข้าประกวดหมายเลขหนึ่งน้องมันนี่
สวัสดีค่ะ มันนี่จากเขียงหมูเฮียตา
ตายแล้วขนาดคนแรกยังสวยหวานขนาดนี้นะครับแล้วคนที่สองจะขนาดไหนครับขอเชิญพบกับผู้เข้าประกวดหมายเลข2นะครับน้องก้อย โอ้โห
สวัสดีค่ะน้องก้อยค่ะจากร้านแลบพัทยา
คนที่สองก็มาแรงมากนะครับแต่ผมขอบอกเลยว่าผู้เข้าประกวดหมายเลข3คนนี้ก็มาแรงไม่แพ้กันครับขอเชิญพบกับเจ๊น้ำ โอ้โหโอ้โห
สวัสดีค่ะ น้องน้ำจากตลาดร่วมใจ
ครับผม ยืนเรียงกันเลยนะครับเอาละครับเราพบกับชมหน้าผู้เข้าประกวดทุกท่านเป็นที่เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวครับ ยังมีผู้เข้าประกวดอีกคนหนึ่งครับ
อันไหนละคนประกวดอีกคนอ่ะ
นี่ครับ
ฮะ ฮะเฮ้ย
สวัสดีค่ะกะทิจากร้านผักฟาร์มรัก
เดี๋ยวกะทิประกวดได้ด้วยเหรอ
เอ้าก็ในกติกาไม่ได้จำกัดอายุนี่พี่
จริงๆใช่ เขาไม่ได้จำกัดอายุเอาไว้แสดงว่าประกวดได้